ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับผม วันนี้เรากลับมากับ Contraband Police ครับผม ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ Let's go เอาละตื่นได้แล้วเรามีงานยุ่งอีกวัน วันนี้คุณจะจัดการคนขับรถส่งสินค้าไปยังประเทศ โอเค ไปเชิญรถคันแรกเข้ามาได้เลย ได้เลยครับ ไหนดูซิที่บอร์ดเรามีอะไรบ้าง เหมือนครั้งที่แล้วเขาสอนไปนะ แต่ผมลืมอ่านให้ฟัง บริการของเราได้ยินการสนทนาทางโทรศัพท์ ซึ่งทำให้เราได้รับข้อมูลเฉพาะเกี่ยวกับ ผู้ลักลอบนำเข้ารายอื่นด้วยเหรอเนี่ย สัญชาติ ซาลา อา ซาฮาลี มาครับ รถคันแรก มาเลย จึ๊ม ผู้ขับขี่ทุกคนทำการขนส่งสินค้าต้องมีเอกสารขนส่งที่ถูกต้องลองขอเอกสารดูนะ ได้เลยครับจ่า ขออนุญาตครับ คุณ ชื่อว่า ขอดูบัตรก่อนเลยแล้วกัน โอ้โห วางบนหัวเลยก็ได้นะ ถ้าวางขนาดนี้ ชื่อว่าวีล่า ดิเมสดิมิป ถูกหรือเปล่าชื่อเช็ค ถูกต้องครับ ชื่อหมายเลข ตรงครับ วันที่หมดอายุตรงครับ เฮ้ย ตรงหมดเลยว่ะ เอาเรื่องอย่างไว้หมอเนี่ยหน้าเหมือนไหม วิธีที่ดีที่สุดในการเปรียบเทียบเอกสาร คือใช้สมุดบันทึกสินค้าของคุณหยิบขึ้นมา อ๋อ เหมือนจะต้องเช็ค ให้ตรงครับว่าไอเนี่ยมันจะมีรายชื่ออยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็ต้องเช็ค โอเค มาฮะ เฮ้ย เขาให้ไปเอาของ เฮ้ย ใครอ่ะ เดี๋ยวนะ เล่น part แรกไม่มีนี่คนเนี้ย นายนะเป็นใครอ่ะ
Policję.
ตำรวจโนวิก
Wać was idu.
สวัสดีครับ
Hmm? Ada? Wać was idu. Hmm?
<laughs> หืม <laughs> มานะโอ้มีอุปกรณ์เพียบเลยเอ้ยแต่ผมจำได้ว่าแฉลงก็เคยให้แล้วไม่ใช่เหรอวะ เนี่ยสมุดบันทึก อ๋อกด C ตอนนี้ใช้สมุดบันทึกของคุณเพื่อตรวจสอบสินค้าทั้งหมดจากรถคันนี้ ขออนุญาตขึ้นได้ไหม ขึ้นไปดูกันครับ อย่างแรก ปุ๋ย1ปุ๋ย2ปุ๋ย3ปุ๋ย4ตู้เย็น1นะ เตาแก๊ส นะ อันนี้ก็ อะไรวะ อ่านว่าอะไรวะ ส่วนประกอบสารพิษ เฮ้ย คืออะไรส่วนประกอบสารพิษ ชักโครกเขาย้ายบ้านหรือเปล่าวะคนนี้มันมีอะไรเยอะแยะหมดเลย โอ้ละเยี่ยมมาก ตอนนี้คุณสามารถเปรียบเทียบสมุดบันทึกของคุณนะ กับเอกสารสินค้า แล้วก็นะ ผมขอเช็คก่อนว่าเขาพกพางูมาด้วยหรือเปล่าอันนี้ มีงูไหมงูมีงูหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีนะเท่าที่ดูนะครับภายนอกตอนนี้ยังไม่เจอ ข้างในก็ไม่มีงูครับน่าจะเป็นแค่ tutorial สอนหรือเปล่านี่ ลองสิอ่ะ ปุ๋ย10ถูกต้องครับโถส้วมถูกต้องครับ เกาแตส3ถูกครับ ส่วนประกอบสารพิษ2เอ้าทำไมมี1อ่ะ มันไม่ครบนะนี่หรือผมจดไม่ครบวะ แต่มันขึ้นแล้วนะว่าสบู่1แต่ผิดนะส่วนประกอบสารพิษอ่ะมาแค่1แล้ว ผมควรให้เขาผ่านไหมคือมันเป็นเรื่องของเขาหรือเปล่าอันนี้ที่มันไม่ครบอ่ะ แต่เราก็คงให้ไม่ได้ใช่ป่ะเพราะว่ามันไม่ครบอ่ะ ไม่อนุมัติแล้วกันนะฮะมันไม่ตรง มันขาดไปอันหนึ่งอ่ะ ขอโทษ โหปิดประตูซะดังเลยไม่พอใจหรือเปล่าเนี่ยผิดถูกปะวะ ถูกปะวะ เอ้า <laughs> เงินสูญหาย บางครั้งคุณจะต้องแกะสินค้าออกจากกองเพื่อควบคุมหรือเข้าถึงสินค้าอ๋อที่ซ่อนอยู่ สอนเยอะจริง แหม ไหนดูสิ ชื่ออะไร เซลิม ชื่อถูกหรือเปล่าเซลิมชื่อถูก อันนี้ล่ะเลขถูกโอเค อันนี้ล่ะวันที่เฮ้ย จับคู่ไม่ถูกต้องอ๋อจับผิด <laughs> โทษขนถังน้ำมาครับถังน้ำมันเบนซินถังแตงกวาโอเคน้ำมันเบนซินกับแตงกวานะสองอย่าง จดเลย1จดเลย2แล้วผมจะเข้ายังไงวะงง อ๋ออีก กด E จด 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 ครบปะ เหมือนผมจะนับถังได้4นะแล้วก็แตงกวา1ถูกต้องครับ แล้วคือไงอ่ะแล้วผมต้องคืน <laughs> ผมต้องคืนของให้เขาปะเนี่ย อ๋อเนี่ยแค่นี้แหละสินค้าทั้งหมดวางอยู่บนโต๊ะ สามารถนำมาค้นหาของเถื่อนได้อ๋อเราก็ต้องไปเช็คอีกทีนึงว่าข้างในมีอะไรใช่ปะ เฮ้ย ฮันแน่ ลงมาคุยดิ มันไม่เนียนนะรู้ปะ เอาอะไรไว้ในถังอะไรนะ น้ำมันเบนซิน น้ำมันบ้านเองมันเป็นก้อนเหรอฮะ <laughs> โดน เย้ย ไหนมีอีกหรือเปล่า อ้าว อ้าวทุกถังเลยหนุ่ม เฮ้ยมันตีไม่โดน โอ้โหทุกถังเลยเหรอวะโอ้น้ำมันมันมาเป็นก้อนเลยอันเนี้ย อุ้ยอันนี้ต้องใช้ขวาน เจาะดู เฮ้ยเจออีก โอ้โหไม่เบาไม่เบานะไม่เบานะ โอ้โห ช่วยลงมาจากรถด้วยครับ ไปเลยเข้าคุก ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไม่เนียนนะอย่างนี้ คันต่อไปครับเชิญ มาแล้ว ถ้าผมยืนเกิดอะไรขึ้นถ้าผมยืนเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยไม่ชนว่ะไม่ชนเจ้าหน้าที่ แหมจะเล่นมุกแบบว่าโดนชนเรียกเก็บค่าปรับซะหน่อยก็ไม่ได้ นาสกัด โอเคครับแล้วก็เลข ตรงครับหลังๆเหมือนจะตรงหมดเลยนะเริ่มเนียนคนทำเริ่มเนียนแล้วเครื่องซักผ้าหนึ่งแล้วก็ปุ๋ยหนึ่งมีแค่นี้สองอย่างจดเครื่องซักผ้าหนึ่ง ปุ๋ยหนึ่ง คุณก็แค่ทำให้ฉันเสียเวลาเดี๋ยวดิใจเย็น อันนี้ผมควรใช้อะไรมีด หรือเปล่า ไม่มีโอเคครับไม่มี เครื่องซักผ้า ไม่มีครับผมขอเช็คงูก่อนผมไม่รู้ว่ามันจะมีงูหรือเปล่าอ่ะ สัญลักษณ์งูอ่ะถ้าเจอนี่มียาเสพติดแน่ๆพวกของเถื่อนนะ เข้าไปนั่งด้วยเลย <laughs> ก็แค่จะเข้ามาดู เฮ้ยมันไม่มีจริงว่ะทุกคน โอเคไปได้คนนี้ไปได้ครับ อนุมัติ ป่ะผ่านคนนี้ ครบ ฉันไปก่อนนะโอเคครับปิดอันนี้ด้วยปิด เฮ้ยปิดได้ยังไงอ่ะ มาคันต่อไปไปไวไปไววันนี้ ภาพแล้วคันหนึ่งมีตังค์เหลืออยู่200เองอ่ะ3 2ทุกคนเฮ้ย ไอ้มันชนผมมันชนผมเมื่อกี้มีใครเห็นหรือเปล่ามันชนผมลงเลยลงมาดิ ลงมาก่อนเลย ด่านนี้ต้องลงทุกคนนะครับจะมานั่งบนรถไม่ได้ เอบิลิส ชื่อเอบิลิสเหรอ เฮ้ยมันตรงทุกคนเลยเว้ยหลังๆอ่ะเฮ้ยตรงหมดเลย หมูเหรอแต่มันเป็นรูป <laughs> อ๋อเป็นรูปแทนคำว่าสัตว์หมูใช่ไหมหมูกี่ตัวนะหมูสี่ หมีสู่ เฮ้ย เดี๋ยวมันสองนะนี่มันไม่ครบนั่นน่ะ โบครบเด้ล่ะ ไม่ครบ หมูมันมาไม่ครบอ่ะแล้วผมควรทำไงอ่ะ เช็คก่อนเลยเดี๋ยวนะผมเช็ค UV ก่อนดิ ผมว่า ผมไม่ไว้ใจว่ะ แต่หมูมาไม่ครบนะน่าจะให้ผ่านไปได้ครับ หมูมาไม่ครบโอเคเราเช็คข้างในก่อนแล้วกันถ้างั้น ไม่เห็นว่ะแต่น่าจะไปไม่ได้ของไม่ครบนะอันนี้ไม่อนุญาตครับ ไป ขนมาให้ครบก่อนเลยขายไป2ตัวไป จะโดนปะวะ เอ้า เอ้ยทำไมผมโดนวะคือมันไม่ครบ สงสัยของไม่ครบก็น่าจะไปได้แต่ถ้าแบบถ้ามาผิดก็คือไม่ครบอะได้แต่ถ้าเกินนี่อาจจะไม่ได้หรือเปล่าวะหรืออาจจะได้เฮ้ยไม่รู้เว้ย นอนดีกว่า <laughs> เครียดโดนหักตังค์ ดูดิโดนหักไป200อ่ะเหลือ100เดียว วันนี้ทำงานมาได้100เดียว ให้ตายเถอะ โอเคครับหวังว่าทุกคนคงจะได้รับรอยยิ้มกลับไปกันไม่มากก็น้อยนะครับผมกินข้าวสนุกครับผมอาบน้ำให้อร่อยแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าฮะสำหรับวันนี้